วีรชนในเงามืดที่ใช้ความคิดต่อสู้กับทั้งกองทัพ ในวันที่ไทยกลายเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น แต่ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ลุกขึ้นสู้โดยไม่ใช้อาวุธ ขบวนการนั้นคือเสรีไทย และชายที่อยู่เบื้องหลังเครือข่ายลับในประเทศคือปรีดี พนมยงค์ แม้เป็นรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลจอมพลป.แต่ปรีดีไม่เคยเห็นด้วยกับการร่วมมือกับญี่ปุ่น เขาใช้ตำแหน่งของตัวเองวางแผนต่อต้านอย่างลับๆทั่วประเทศ ปรีดีสร้างเครือข่ายข่าวกรองในเงา โดยมีครู นักเรียน ข้าราชการและประชาชนทำหน้าที่เป็นสายส่งข่าว ลอบติดต่อกับพันธมิตรผ่านคลื่นวิทยุและรหัสลับที่ต้องซ่อนจากญี่ปุ่นทุกชั่วโมง เขาร่วมมือกับ OSS จากสหรัฐจัดฝึกนักรบลับในป่าไทย รับอาวุธจากฟ้าและเตรียมปฏิบัติการเพื่อช่วยเหลือหากญี่ปุ่นไม่ยอมยุติสงคราม และเมื่อญี่ปุ่นแพ้สงคราม บทบาทของเสรีไทยในประเทศคือสิ่งที่ทำให้ไทยไม่ต้องตกเป็นผู้แพ้สงคราม ปรีดี พนมยงค์ไม่ได้ต่อสู้ด้วยอาวุธ แต่เขาใช้หัวใจของนักคิดสร้างเครือข่ายของคนธรรมดา ที่รวมพลังกันกู้ชื่อไทยกลับคืนจากเงาสงคราม